7:44 นาทีผมจะปิดท้าย เมื่อวานนี้ท่านผู้ชมฮะเขาดาวประเทศไทยโดยการท่องเที่ยวยังเดินหน้าจัดอยู่นะ
5 จังหวัดของททท.
ผมเห็นประกาศอยู่ในไทยรัฐเนี่ยผมก็แหม
ค่ะ
ท่านผู้ชมฮะมาตรการเขาเข้มข้นอยู่เหมือนกัน ก็จะมีที่ไหนแล้วเนี่ย Amazing Thailand Countdown New Chapter ที่ภูเก็ต แล้วก็ยังมีเชียงใหม่ระยองอยุธยานครราชสีมา เมื่อวานนี้เป็นวันแรกของโคราช ปรากฏว่าท่านผู้ชมครับ นักข่าวเขียนเข้ามาบอกว่าเขาดาววันแรกโคราชสุดวังเวง
เงียบเลยค่ะเมื่อวานวันแรกคืองานที่โคราชเนี่ยจะจัด 27-31 ธันวาเลยนะคะ บรรยากาศที่ลานจอดรถหน้าศาลากลางโคราชเป็นไปด้วยความเงียบเหงาค่ะเจ้าหน้าที่จริงๆก็ไป ตั้งโต๊ะวางมาตรการคัดกรองอย่างเข้มงวดเลยนะคะคือคนจะเข้าต้อง ATK ไม่เกิน 72 ชั่วโมงและต้องมีผลฉีดวัคซีนมาแล้วอย่างน้อย 2 เข็ม หลายคนไม่ไปค่ะนี่เงียบสนิทอย่างนี้เลยนะคะ
นี่ท่านผู้ชมฮะ